นะครับ นี่แข็งๆนะครับ cervix แข็งๆ เนี่ย โดน cervix ไปซ่อน แบบหนึ่ง นะครับ จับดูคำดูไอ้แข็งๆน่ะเหมือนที่คุณดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่ cervix เนาะครับ cervix จับดูซิภาพตัดขวาง cervix เนาะเห็นไหม เห็นไหมครับภาพตัดขวางก็เป็นท่อแน่นๆไม่มีอะไรดังนั้นเราไม่ค่อยใช้ใน Ultrasound ไอ้ระบบสืบพันธุ์นี่ตามยาวเนาะ ก็เป็นท่อธรรมดาแน่นๆเหมือนมีรอยเข้มข้นไม่ต่างกันนะครับทีนี้ปีกมดลูกส่วนใหญ่เราไว้ดูว่ามันตรวจท้องหรือไม่ท้องนะครับเห็นไหม อันนี้เปลือกมดลูกมันคู่กันเนาะ ภายในช่องว่างไม่ใช่นิ้วผม นิ้วผมอยู่นี่นี่เห็นไหมนิ้วผม นะครับ สองเนาะท่อแต่ละท่อ ส่วนใหญ่ใช้ในการตรวจท้องว่าที่ป่องๆนี้มีลูกอยู่ข้างในไหม นะครับแต่นี่มันไม่ท้องเนาะนะครับ
เรายัดเข้าตรงไหนคะอาจารย์
ตูดครับ
ตูดเข้าเลยเหรอ
จ้าจากตูดผ่าน rectum ถึงจะเห็นนะครับอันนี้รังไข่เนาะอันนี้รังไข่มีซีสเนาะมีถุงน้ำเห็นไหมเป็นถุงน้ำ ดูว่าถุงน้ำเป็นสีอะไรนะหลักการง่ายๆเนาะปุ๊บเห็นไหม
ดูยังไงคะว่าถุงน้ำสีอะไรที่อาจารย์บอก
นี่ข้างในเนี่ย
ไม่เห็น
ถ้าเป็นเนื้อจะเป็นสีขาวแต่ถ้าเป็นน้ำจะเป็นสีเทา
ดำๆจริงๆมันต้องดำเลยแต่อันนี้มันเป็นถุงน้ำที่อยู่นานแล้วมี content ข้างในแล้วนะครับก็จะไม่ได้ อันนี้อาจจะเป็นซีสอาจจะมีอะไรอยู่เข้าไปแทรกแล้วในถุงน้ำนี้เนาะ ฮะ โอเคเนาะ ทั้งหมดคือรังไข่ทั้งหมดเห็นไหมรังไข่ทั้งตอนเนี่ย ทีนี้อีกข้างหนึ่งถ้าเทียบอีกข้างหนึ่งที่เป็น follicle ล่ะเป็นยังไงนะครับ follicle เนาะ นะครับ นี่ follicle เห็นไหมมี follicle แค่นี้กดลงดูมี follicle ขนาด 1.2 เนี่ยมันเป็นยังไงมีเราเห็นข้างนอกเหมือนถุงเดียวเนาะแต่ข้างในเห็นไหมมี follicle กี่ถุง
สอง
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
มีสอบ